มาทะเลค่ะ นี่เลยค่ะเมื่อคืนนะคะดื่มไปแล้วหนึ่งซองกับเพอร์พีชแต่ว่าวันนี้ค่ะ จะลองตัวนี้เลย ของแถมจากปนัญชิตาเพอร์พีชนะคะเป็นเจลลี่ตัวนี้ยังไม่ได้ลองวันนั้นน่ะ คุณหน่อยปนัญชิตาแจกนะคะให้ให้ธัญญาให้พี่เอกกี้แล้วก็ให้คุณอ้น แต่ว่าเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าจะมาทะเลอยากมาลองทานที่ทะเล นี่เลยกับเจลลี่คุณ นี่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 คุณอ้นบอกว่า work มาก work มากจริงๆ คือถ่ายท้องอะ่ะ เหมือนกับตัวชงดื่มเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองนะวันนี้ อืม รสชาติดีมาก จริงๆ มันแบบ เป็นเจลลี่พีชอะ นี่คุณค่ะ อืม อืม